สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel เทพเก้าหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่มาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ การกินการท่องเที่ยวนะครับ แน่นอนนะครับ ตอนนี้เอ่อเมื่อวันที่ เจ็ด นะครับ ทาง Apple ก็ได้เปิดตัว ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เราก็จะมาคุยเรื่อง Apple กันครับ สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้นะครับ วันที่ เจ็ด กันยายน เวลาหนึ่งทุ่ม เวลาในยุโรปนะครับ หรือประมาณเที่ยงคืนวันที่ แปด ประเทศไทยนะครับ ทาง Apple ก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ สาม อย่างนะครับ ซึ่งจะมาสรุปให้ฟังนะครับ อันนี้นะครับก็จะเรียกว่าไงอ่ะใช้ศัพท์บ้านๆนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเอ่อซับซ้อนว่ามันอะไรแบบ กี่ trillion นู่นนี่นั่นนะครับ มันจะเยอะไปนะครับ เอาง่ายๆนะครับว่าเมื่อคืนนี้เขาเปิดตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ ทาง Apple ก็มาเปิดตัว Apple Watch นะครับ ตัว ล่าสุดเนี่ยครับก็จะเป็นซีรีส์แปดนะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่จะเสริมเข้ามานะครับ ก็คือ เขาได้เพิ่มให้มันสามารถตรวจจับอุณหภูมิได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลย นอกจากที่เคยสามารถตรวจชีพจรได้นะครับ ตอนนี้ก็ตรวจจับอุณหภูมิครับ อาจจะมาช้าไปหน่อยสำหรับโควิดมันไม่ได้ทันใช้งานแล้ว แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเราเป็นไข้หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจจับอุณหภูมิได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าคนเราเป็นไข้ได้นะครับ ไม่ต้องเกี่ยวโควิดนะครับ ก็สามารถที่จะเป็น ไข้จากโรคอื่นได้อีกนะครับ คราวนี้ก็จะมีตัวที่อัปเกรดขึ้นมาอีกตัวนะครับ เขาก็จะมีระบบเอ่อ crash detection crash detection เนี่ยสมมติว่าคุณใส่ในการ Apple Watch เนี่ยพอขับรถไปปุ๊บ รถคว่ำรถอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะสามารถ ตรวจจับได้ว่า เออ ตอนนี้คุณเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตรงนี้ดีมากๆเลยก็ เอ่อทำให้เราเรียกว่าไงอะ ตอน เรื่องเอ่อ Apple เนี่ยค่อนข้างที่จะมา ทางสายเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องการออกกำลังกายอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าตัว Apple Watch เอ่อ ตัวเก่าตัวตัว Series เจ็ดเนี่ยนะครับ มันก็จะเรียกว่าไงดีอะ เอ่อตอนนั้นก็แบบหกลงหกล้มเขาก็สามารถ detect ได้นะครับ ประมาณนั้น เอ่อนอกจากนี้นะครับ ก็จะมีตัว เอส อี ที่เข้ามานะครับ ก็เป็นเอ่อ Apple Watch รุ่นประหยัดนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดให้สามารถเอ่อ ตรวจจับ crash detection ได้เช่นกันนะครับ แต่จะไม่สามารถตรวจจับอุณหภูมิได้นะครับ ก็เป็นแบบเรียกเวอร์ชันเอ่อราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นสายที่ เรียกว่าตัวเอ่อทาง Apple ไม่เคยผลิตมาก่อนนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเขาเรียกว่าเอ่อ Apple Watch Ultra นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายสำหรับคนที่เอ่อออกกำลังกายนะครับ เช่นแบบว่า ขึ้นขึ้นเขานะครับ ดำน้ำอะไรแนวนี้นะครับ คือแบบว่าพวกแบบว่า เรียกว่าเออ ทำทำทำกิจกรรมนะครับ ที่แบบว่า เนี่ยจะเรียกว่าไงเดี๋ยวก็ปีนเขาดำน้ำเลยครับ ก็คืออย่างพวกเรา ผมก็ไม่ได้ดำน้ำไม่ได้ปีนเขานะครับ ก็เหมาะกับคนกลุ่มนั้นนะครับ ที่จะต้องแบบว่าแม้แต่การออกแบบสายรุ่นใหม่หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแต่ลองนึกดูแบบเราเออไปปีนเขาเนี่ยมันต้องแบบหนาวเย็นเนี่ยหน้าจอ สี่สิบเก้ามิลลิเมตรเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมามาก ๆเลย แล้วก็เป็นหน้าหน้าปัดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเออเป็นเป็นแบบว่าแนวตัดนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นจอโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเห็นแล้วก็สามารถ ดูอะไรต่างๆนะครับแม้แต่ว่าเออมีโหมดที่ว่าหมุนๆแล้วให้เป็นแบบหน้าจอเป็นแบบเออ night mode ได้นะครับ แล้วก็ยังมีลำโพงที่ว่าเออให้เสียงมันดังขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนั้นเออ มันก็จะแบบว่าเป็นเออวัสดุที่ทำจากไทเทเนียมนะครับ ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยก็จะมีอยู่เออตัว Apple Watch เนี่ยเดิมก็จะมีเออโลหะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ราคาประหยัดแล้วก็เบา น้ำหนักเบา แล้วก็จะมีตัว stainless steel แบบนี้นะครับ stainless steel นี่ก็จะราคาเรียกว่าเออ สูงขึ้นมานะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ ตัวไอ้ Apple Watch Ultra เนี่ยก็จะ เรียกว่าไงใช้ไทเทเนียมตัว Apple Watch เนี่ยมันก็จะมีรุ่นไทเทเนียมที่เป็นราคาสูงขึ้นมาเช่นกันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะต้องการให้มันสมบุกสมบันนะครับ ก็จะเอ่อออกแบบสายขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อหน้าปัด sapphire กันรอยขีดรอยกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ดูทั้งตัวเครื่องที่เป็นไทเทเนียม ซึ่งแบบว่าเรียกว่าอะไรก็คือ สำหรับคน outdoor ออกเรียกว่าไงเนี่ยใช่ครับเอ่อกิจกรรม outdoor โดยตรงเลยนะครับ คราวนี้พอจบจากตัว Apple Watch เนี่ยเขาก็มาเปิดตัว นี่นะครับ AirPods AirPods Pro AirPods Pro Gen สอง นะครับ ตัว Gen สอง นะครับ ก็จะหน้าตาเหมือนเอ่อ Gen หนึ่ง เลยนะครับ แต่สิ่งที่เอ่อเป็นไฮไลท์ที่เข้าขึ้นมาคือระบบเอ่อ noise cancelling นะครับ ก็คือจะเรียกว่าเก็บเสียงได้ดีขึ้นเป็น สอง เท่า พร้อมกับเอ่อตัวชิปที่อยู่ในตัวนี้นะครับ เดิมเป็นชิป เอช วัน นะครับ ตอนนี้ก็จะปรับอัปเกรดเป็น เอช ทู นะครับ เรียกว่าไงอ่ะเอ่อดูพวกยูทูบเบอร์ที่ว่าเขาได้รับเชิญไปงานนะครับ เขาก็บอกว่าเสียงมันดีขึ้นด้วย แล้วก็เอ่อการเก็บเสียงก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไอตัวเวลาที่ว่าเราใช้ไฟล์มีหรือค้นหานะครับ มันก็จะแบบว่า ไม่ไม่ใช่แค่ตัวหูฟังเนี่ยที่มันจะร้องติ๊ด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 นะครับ ตัวเคสมันก็ยังร้องติ๊ดติ๊ดด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย บางทีเนี่ยเราหาหูฟังเจอแต่ดันหาเคสไม่เจอนะครับ ก็อะไรอืมที่ว่า อะไรสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับ Apple Watch เอ่อ AirPods Pro Gen สอง เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาถึงตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือที่ใครๆทุกคนรอคอยนั่นคือ iPhone นั่นเองนะครับ ตัว iPhone เนี่ยเอ่อก็ เรียกว่าเป็นรุ่น iPhone 14 นะครับ คราวนี้เนี่ย iPhone 14 ก็จะแตกเป็นสองรายนะครับ ก็เป็นพวก Pro นะครับ แล้วก็ Pro Max แล้วก็ รุ่นต่ำมาก็จะเป็น iPhone 14 และ iPhone 14 Plus นะครับ ซึ่งจะตัดมินิออกไป ตัวนี้เป็นมินินะครับ ซึ่งน่าเสียดายมากๆ คือมันตามข่าวเขาบอกมันขายไม่ดีครับ ก็เลยตัดออกจากโปรแกรมไป คราวนี้จะกลายเป็นว่าตัว iPhone 14 Pro เนี่ย ก็จะมี สอง กล้องนะครับ เหมือน iPhone สิบสาม นะครับ แล้วก็ ตัว สิบสี่ plus เนี่ย ก็จะปรับมาให้ไซส์เท่ากับเอ่อ สิบสาม Pro Max หรือ สิบสี่ Pro Max เลยก็คือ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ iPhone 14 ธรรมดาก็จะเป็น สิบหก เอ่อ จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ก็ จะเหมือน iPhone สิบสาม คือว่าเรียกว่า เอ่อ เหมือนเกือบเหมือนทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะมี notch ที่ยังอยู่นะครับ นี่ครับตัว notch ที่ยังคงอยู่ใน iPhone 14 นะครับ เอ่อ ก็ เรียกว่า จะดูจากภายนอก ไม่ไม่ต่างอะไรเลย นอกจากมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เท่า iPhone สิบสาม Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอ่อสิ่งที่เขาอัปเกรดขึ้นมา ซึ่งไม่สามารถมองด้วยตาได้ อาจจะมีความแตกต่างอยู่ น่าจะเป็นในเรื่องของไอตัว เอ่อกล้องนะครับ ก็เรียกว่าเอ่อสามารถ รับแสงได้มากขึ้นนะครับ หัวใจของกล้องเนี่ยยิ่งเอ่อสามารถรับแสงได้มากนะครับ มันก็ยิ่งสามารถที่จะเอ่อถ่ายภาพออกมาได้สวยขึ้น เก็บรายละเอียดได้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ในตัวโทรศัพท์เนี่ยก็จะมี Crash Detection เช่นกันนะครับ ก็สามารถรับรู้นะครับเมื่อเกิดเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เอ่อจะมี คุณสมบัตินี้ไม่รู้จะได้ใช้กันไหม แต่ว่ามีไว้ก็ดีครับ ก็คือสื่อสารกับ ตัวดาวเทียมนะครับ กรณีที่เพื่อนๆไปหลงทางหลงป่าอยู่ครับ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับ สามารถเรียก เอส โอ เอส นะครับ สื่อสารกับดาวเทียม แล้วก็ คือจริงๆเนี่ยก็อยากจะบอกว่า iPhone 14 Pro หรือ iPhone 14 Plus เนี่ย มัน คือ อันนี้คิดเองเออเองครับ มันน่าจะขายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับ คือมันแค่เปลี่ยนมากล้องแล้วก็มันไอสื่อสารกับดาวเทียมนะครับ แล้วก็อ้อมีระบบที่ว่าเวลาถ่ายวิดีโอมันก็จะมีเอ่อ ระบบการสั่นที่ดีขึ้นนะครับ แค่เนี้ย นอกนั้นก็จอใหญ่ขึ้น แล้วที่มันน่าเสียดายคือเขาใช้ชิป เอ่อ เอ สิบห้า Bionic ซึ่งอยู่ในตัว iPhone สิบสาม ซึ่งก็จริงๆแล้ว ความต่างกันนะครับ ก็แค่ เออ เนี่ยครับ สามอย่างที่บอกครับ แล้วนอกนั้นก็คือชิปตัวเดิมอ่ะ มัน มันไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ดีไซน์ก็ ใช้ notch เหมือนเดิม คือคุณจะไม่สามารถ เห็นความแตกต่างของ เอ่อ iPhone สิบสาม คือคนที่ใช้ iPhone สิบสาม อยู่อะ ก็จะแบบว่าไม่ไม่ฮือฮาแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเป็น iPhone 14 ถ้าเขาไม่ต้องการคุณภาพของการถ่ายรูปที่ดีขึ้น หรือว่าวิดีโอที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปสื่อสารดาวเทียม นอกนั้นก็คือไม่รู้จะอัปเกรดไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อ นอกจากหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็จะ ตันค่อนข้างจะตันในการที่จะไปอัปเกรดจาก iPhone สิบสาม หรือ สิบสอง ขึ้นไปเป็น สิบสี่ นะครับ ไฮไลท์มันมาอยู่ที่ตัว iPhone 14 Pro และก็ สิบสี่ Pro Max นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันจะมีหน้าจอเท่ากับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus ก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วแล้วก็ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวแรกนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือตัว notch เนี่ยนะครับเขาก็จะ ตัดตัว notch ข้างบนออกนะครับ แล้วก็ไปเป็นแบบกล้องแบบเจาะรูแทนนะครับ ซึ่งในกล้องเจาะรูเนี่ยก็จะรวมไอ้เซนเซอร์เอ่อ Face ไอ ดี อะไรเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาสร้างเอ่อความ ความแตกต่างหรือที่แบบว่าในโทรศัพท์รุ่นอื่น ของค่ายอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะครับ ตรงในกล้องเจาะรูเนี่ย เขาก็เรียกว่าเอ่อ Dynamic Island นะครับ ก็ Dynamic Island เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับ สามารถแบบเออตอบรับหรือว่าแสดงนู่นนี่อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูdetail ตอนที่ตัว iPhone 14 Pro มันออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยววัน วันที่ เก้า กันยากันยายนก็คือ วันพรุ่งนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มให้จองได้นะครับ เราไปรับของอาทิตย์หน้าวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งมีการปรับปรุง iPhone เนี่ยใช้กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลมาพอสมควรหลาย gen อยู่นะครับ แล้วก็ มีการแบบอัพ ไซส์ให้มันรับแสงได้มากขึ้นได้มากขึ้น แล้วก็เซ็นเซอร์ปรับปรุงให้ดีขึ้นรวมถึงอะไรต่างๆครับ ก็ จนมาถึง gen นี้ครับ เป็นการปรับปรุงที่ครั้งใหญ่ล่าสุดก็คือ เขาก็จะเรียกว่าในเมื่อเดิมมันเป็น สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ เขาก็บอกว่า กล้องมันมีความปรับให้เป็น สี่ เท่านะครับ ก็สี่คูณสิบสอง ก็ สี่สิบแปด นะครับ ก็คือ สี่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งอตอนที่เขา present มาเนี่ย ผมชอบตรงที่ว่าตอนที่ iPhone เราเอ่อมัน iPhone สิบ สิบเอ็ด นะครับ มันจะเอ่อตัว Pro Max เนี่ยมันซูมเอ่อ optical คูณสองนะครับ แล้วพอมา สิบสอง เนี่ยมันมาคูณ สองจุดห้า แล้วพอ สิบสาม เนี่ยมันมาคูณ สาม คราวนี้พอไอ้คูณเอ่อซูม สอง เท่าอ่ะกับ สาม เท่าครับ มัน มันไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ สอง เท่าก็น้อยไป สาม เท่าก็เยอะไปไอ้นะครับ คราวนี้ใน iPhone 14 Pro หรือ สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันมาอย่างนี้นะครับ Ultra Wide Tele นะครับ เอ่อ Ultra Wide เลนส์ wide ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นซูม สอง เท่าแล้วคูณ สาม เท่านะครับ แล้วก็เคลมว่าทั้งคู่เป็นการซูมแบบ optical นะครับ คือผมก็เดาว่าเขาอ่ะเออไป crop การคูณ สอง เท่าเนี่ยใช้ใช้เลนส์คูณ สาม นะครับ มา crop ให้เป็นเออเหลือให้มันเป็นกลายเป็น สอง เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้โกงนะครับ ก็เอาเพราะว่ามันมีความละเอียดถึง สี่สิบแปด ล้านนะครับ มันตรงนี้ความละเอียดมันจะยังคงอยู่นะครับ แม้จะคูณ สอง เท่าก็ตามครับ ก็เคลมนะครับทุกจุดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ก็เลนส์ wide ultra wide แล้วก็เลนส์ซูมนะครับ รับแสงได้มากขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็แม้แต่กล้องหน้าก็แต่ก็ยัง สิบสอง ล้านเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะเอ่อรับแสงได้ดีขึ้นอีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าไปรอลุ้นตอนที่เครื่องนะครับ ออกมาแล้วก็เอาไปเราก็จะมาทดลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เขาก็ต้องใส่ตัวกันสั่นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็คือเรียกว่าเดี๋ยวลองไปลองวิ่งไปถ่ายรูปไป แล้วก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันได้ปรับปรุงขึ้นมาขนาดไหนนะครับสำหรับกันสั่นรุ่นใหม่ที่ทาง Apple ใส่มาให้ แล้วก็คุณสมบัติในการติดต่อดาวเทียม อันนี้นะครับ ข้อนี้มันก็ฟังแล้วแปลกๆนะครับ คุณใช้คุณสมบัตินี้ได้ครับติดต่อดาวเทียม แต่คุณจะใช้ได้ฟรี สอง ปีครับ หลังจากนั้นคุณจะต้องจ่ายค่าสมาชิกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็นอกนั้นเออก็ไม่ไม่มีอะไรที่หวือหวานะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าเมื่อตัว iPhone 14 Pro Max ออกมาเนี่ยครับ กับคนที่ใช้ สิบสาม Pro Max เนี่ย จะเอาเคสมาใส่ด้วยกันได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเคสมาแล้วก็มาลองจับวัดดูกันนะครับว่ามันจะยังใส่กันได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไอ้ไอ้เคสของ iPhone 14 Pro Max เนี่ยมามามาลองใส่ สิบสาม Pro Max เนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันจะกางออกมาอีกเท่าไหร่ หรือว่าอะไรยังไงพื้นที่ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ก็คิดว่าให้รายละเอียดกับเพื่อนๆได้ครบถ้วนพอสมควรแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้านใต้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ